สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับ Playlist Dead Space ฝ่าเขตนรกดงกายพันเฟสที่สี่นะครับ เพราะว่า ผม ช่วงนี้กำลังไม่ค่อยสบายนะครับพอไม่ค่อยสบายเนี่ยก็เลย ยังไม่มีเวลาไปตามหาข้อมูลเพื่อที่จะทำพวกเกม Gundam Supreme Battle อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเจอกับขีดจำกัดที่ว่าถ้าเราไม่มีตอนแรกว่าจะทำเรื่องยาน แบบพวกกัปตันอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราไม่มีตัวละครเนี่ยเราจะไม่สามารถดู skill ของเขาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจมาเล่นอะไรที่มันแบบว่าไม่ต้องใช้ เรียกว่าไม่ต้องใช้ สายตาเยอะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ความคิดเยอะเกินไปดีกว่านะ มาลงกับซีรีส์ Dead Space ก่อนนะครับ เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อย เฮ้ย เดี๋ยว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  อ๋อ โอ้ย ก็คือมันก็มันก็ไม่ปกติอยู่แล้วปะล่ะหืม หืม โอ้โห ร่อนมาเลย ร่อนมาเลย เสียง เสียงเขาเดือดจริงๆ ชักกระสุนก่อนนะครับ ถ้าเสียงอืออึงเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ก่อนเลย เพราะว่า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะ ก็เลย มีอาการเหมือนคนจะ แอบป่วยนิดๆ เดี๋ยวนะ เราต้อง มัน อ้าว มันทำไม่ได้อ่ะ คือยังไงอ่ะ เราต้องดีดตัวไปที่อื่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ Ripper Blade ไม่ได้ใช้แน่นอน กล่องนี้เป็นกล่องฟาร์มนะ <laughs> และดูท่าเดินของไอแซคนะ ทะมัดทะแมงเหลือเกิน ขึ้นไปบนนี้ เอ่อ แล้วก็ไปลงฝั่งนู้น
อ๋อตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงครึ่งเช้า
แล้วเรา เราจะโดดขึ้นไปได้ยังไงอะ Offline please please activate เลื่อนไม่ได้ครับ อันนั้น เอ่อ อ้าว ทำไมอะ เราไปดึงอะไรมาก่อนอะ อ๋อ มันอยู่ไกลไปครับ มันอยู่ไกลไปเราดึงไม่ได้ ลงได้ไหม มันกดตัวอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วอะ เมื่อวานยัง เมื่อวานยังมีแบบลอยอยู่เลยครับ ระบบสุญญากาศ ทำไมมันถึงเป็นตัวเนี้ย อ๋อ นี่ไง กดเล็งแล้วก็ control นะครับ ล่องลอยไป เออ อ่ะ ยังไงอะ ลงก่อน อืม มา แล้วก็ต้องมา ตอนนี้ power offline อยู่นะ ต้องใช้ generator module ด้วยตัวเอง ต้องใช้ generator module ด้วยตัวเอง ทางนั้นแล้วก็ โอ้โห ไม่ได้ ลงทางพวกแบบนี้ไม่ได้เลยนะฮะ เราต้อง ดีดตัวลงไปหนึ่งที แล้วก็ อ่า ลองไปดู ถ้าอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ดึงเข้าไปครับ อืม ทำไมมันมีออกซิเจนด้วย เขาให้เราสโลว์ไอตัวแกนหมุนนี่หรือเปล่า มันกระเด็นออกครับ เอ่อ puzzle แบบ ทำให้ชีวิตสับสนอีกแล้วครับ เออ นี่แหละ ผมว่าต้องใช้วิธีเนี้ย มันต้อง มันต้องมีสักวิธีนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ เอาไอ้เจ้าเครื่องนี้เข้าไปได้ แล้วมันก็คงไม่พ้นพวกนี้แหละ พอ puzzle ของเกมนี้มันก็จะเป็นสไตล์การใช้ พวก kinesis พวกแบบ stasis กันอะไรพวกนี้อยู่แล้ว อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โห มันกะแบบว่าถ้าเราหันไปยิงไม่ระวังนี่คือ ตายเลยนะฮะ เฮ้ย โอ้ย ล่อนมา ล่อนมาทำไม คือล่อนมาทำไม ล่อนมาทำไม เราเพิ่งได้ stasis pack มาเมื่อกี้นี้ใช้ซะเลยละกัน เอ่อ ยายังนะครับ ยังไม่รีบยังไม่รีบ แก้ไขปัญหาเรียบร้อย ถ้างั้นเราก็น่าจะขึ้นไปข้างบน ปรับ เสร็จแล้วเราก็จะ เอ่อ อือหือ ภาพแบบนรกแตกมาก Zero Gravity มันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มึนเลยครับ ตาก็ยิ่งจะไม่ค่อยดีอยู่ ระบบทำการ activate แล้ว ทำการปรับ balance ของอุปกรณ์ขนส่งทุกอย่าง เฮ้ย อะไรอ่ะ
You're doing great, Isaac. Centrifuge and gyros are both one hundred percent and stabilized.
นายทำได้ดีมากไอ แซค
Now get out of there and focus on the engine.
ตอนนี้เซนติฟู จี กับไจโรส
I don't know how much time we have left.
ทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย โอ้โห ตายแล้ว ตาย ตาย วิ่งไม่ดูผมว่ามีเละ เละแน่นอนอะซิปหายแล้วครับ ดันมาเหนื่อยอะไรเอาตอนนี้มาเนี่ย อื้อหือ โอ้โหย ขออภัยด้วยนะครับ หัวมันช้า พอหัวมันช้าเนี่ย มันก็ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ไอแซคตายแบบนั้นแหละครับ และอยู่ดีเมื่อกี้วิ่งแล้วก็เหนื่อย หืม ไอแซคนายนี่นะ สถานการณ์จะกระทืบใจขนาดนี้แล้ว ยังจะกล้าเหนื่อยอีก
You're doing great, Isaac. Centrifuge and gyros are both one hundred percent and stabilized. Now get out of there and focus on the engine. I don't know how much time we have left.
โอ้ผมว่าไม่ได้อะโอเค อันนี้เป็นความแตกต่างนะครับ เนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนเลยถึงความแตกต่างระหว่างไอแซคในเวอร์ชั่นแรกๆกับไอแซคที่เขาผ่านการต่อสู้มาเยอะแล้วอะเวอร์ชั่นแรกๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นแค่ช่างซ่อมธรรมดาคืออ่อนแอเลยอะวิ่งนิดหน่อยเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราไม่มีทางไปทันไอตัวเครื่องหมุนๆนี่ได้เลยอะมัน slow ได้ไหมเนี่ย
You're doing great, Isaac. Centrifuge and gyros are both one hundred percent and stabilized. Now get out of there and focus on the engine. I don't know how much time we have left.
ไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ย เสีย slow เปล่าๆแน่นอนครับ ผมว่าเราต้องอ้อมไป อุ๊ย มันไม่ให้เราไปทางนู้นนะครับ มันจะให้เราค่อยๆวิ่งมาทางเนี้ย โอ้โหแล้ว อากาศหายใจจะไม่พอเอานะเนี่ย โอ้มีท่อมีท่อมีถังมีถังเออ โอ้โห เฮ้ย อืม มันมาดักรอกระทืบเราเลยครับ ตบก็ไม่โดนบ้าจริงเดี๋ยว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 ไอแซค เนี่ยคือความทรมานของ นี่ไงเนี่ยมันคือความทรมานของผู้เล่นเวอร์ชัน Origin นะครับ Dead Space Origin เนี่ยมันไม่ง่ายนะมันไม่ได้แบบว่าเอ้ยอยากจะอยู่ๆอยากจะกระทืบอยากจะตบยังไงก็ฟรีสไตล์ไม่มีนะครับ ขึ้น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 ต้องไปไหนตอนเนี้ย เอ้ยอะไรอะไรตกอยู่อ๋อ แมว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  เปิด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 แล้ว โอ้ย อืม อ้าวตาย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  โอ้ ตายไปสองรอบเลยครับ stasis ก็แดง อย่างน้อยเราก็ผ่านจากเหตุการณ์ตรงนั้นมาได้แล้วนะฮะ วันนี้ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเยอะนะช่วงนี้ร่างกายกำลังต้องการการพักผ่อนครับ อาจจะสักประมาณยี่สิบนาทีก็พอแล้ววันนี้เล่นแบบหอมปากหอมคอ อุ้ย อื้อหือ อ่า เดี๋ยวก่อนตู้ยิงไม่ค่อยจะแมนอยู่ใจเย็นเพื่อนโอ้ย บ้าเอ้ยเอา เอากระสุนมาหมดอะไรตอนนี้อ้า อุ้ยมันเอา เอา โอ้ยถ้าไม่ทันผมว่าแหลกเป็นชิ้นๆแน่นอน โอ้โหเจอระดับ เจอความ hardcore เข้าให้แล้วนี่ไงรูตอนแรกที่เราไม่โดนครับตอนนี้เราโดนแล้วอ่ะ โอ้ย ไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกกันแน่ครับ สภาพทรมานไม่ได้ต่างกันเลย เปิดประตูสี เฮ้ย เนโคแมมมอสมันหนีเราไปแล้ว มันจะไปดักเราหรือเปล่าไม่รู้ เพราะงั้นเราต้องระวังตัวไว้ก่อนนะครับ <laughs> เราเห็นแล้วอ่ะ คือเราเห็นก่อนไง เออ ถ้าของตกก็คือ instant kill แล้วนะ มั่นใจได้เลยว่าตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเสียงยังเถื่อน
Isaac, can you hear me?
ไอแซคได้ยินฉันไหม
It's Kendra.
นี่เครนด้านะ พวกเรา โดนจู่โจม
They attacked me, I ran for it, and Hammond just...
อ่ะ แล้วฉันก็วิ่งหนีมา เสร็จแล้วแฮมมอน ก็เออเขาหายไปแล้วอ่ะ
he just disappeared.
Where are you?
เคนดรา เธออยู่ไหนเนี่ ย
Nice to see you're alive and well, Hammond. I've barricaded myself in the computer core.
ยินดีที่ได้ เจอนายแบบยังมี ชีวิตอยู่นะ ตอนนี้ฉัน
I can hear them moving outside, but
ขังตัวเองอยู่ ใน
I don't think they know I'm in here.
computer core ห้อง
I can launch into everything from here.
เหมือน กับเป็นห้อง ศูนย์
I hacked the route and found some reports from the colony,
รวม การสั่งการละมั้งเนี่ย ฉัน สามารถเข้าถึง
even before they cracked the fact that the colonists were experiencing widespread dementia.
ทุกอย่างได้จากที่นี่เลยอ่ะ แล้วก็พยายาม hack root แล้ว จากนั้นก็ เจอรายงานเกี่ยว
It seems to be related to some artifact they found on the planet,
กับ colony เกี่ยว กับเรื่องการขุดเจาะพื้นที่
something called the marker.
นี้
I'll keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage.
ได้ความว่า
You can get to the engine chamber from there.
รู้สึกว่าจะ เจอ marker ที่ดาวดวงนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็สาเหตุที่เกิดทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเกิดมาจาก marker นั่นเอง เริ่มรู้ความจริงมากขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่เจาะเข้าไปในระบบหลักของยานได้ มันเป็นเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของยานลำนี้นะครับ เพราะตอนนี้นางอยู่ในใน core ใน computer core ของ ยู เอส จี Ishimura เลย ไม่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 ใช่ละ เออขายซะหน่อยสิ ขายสิ ประมาณนี้ ยังอัพชุดไม่ได้อีกเหรอเนี่ย อยากอัพชุดแล้วอ่ะ แต่ทำไมเขาถึงไม่ให้เราอัพอ่ะ อ๋อ มันโอ้มัน คือมันได้แค่นี้เลยใช่ไหม แล้ว new item คืออะไรครับ ทำไมเขาบอกว่ามี new item แต่เราไม่เห็นมีอะไร new เลย นี่มันหลอกกันนี่นา เห็นบอกว่ามี new item ต้องไปทางนี้ โอ้โห สัญลักษณ์บ่งบอกว่าไม่ปลอดภัยอย่างแรง ไม่มีอากาศ โอ้ เข้าสู่พื้นที่สุญญากาศเหรอ อือหือ พังยับเยินไม่เหลือซาก มีละหนึ่งจุดนะครับ กระป๋องมาก่อนเลย อาจจำเป็นได้ใช้ กระสุน
Entering zero gravity.
ต้องค่อยๆ น่าจะต้องค่อยๆดีดไป อ่า ดีดไปตาม ตามจุดนะครับ เรื่อยๆ เฮ้ย <laughs> อย่าฝันไปเลยพวก เราเนี่ยนะ หืม อืม อืม อยู่กลาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Exiting zero gravity.
อ้าว บท บทมันจะง่ายก็ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
Exiting vacuum.
ใช่หรือเปล่าเนี่ยมาถูกทางหรือเปล่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เขากำลังเอาเสียงอะไรมาเล่นงานเราอยู่ครับ โอ้โห อ๋อ คือ เสียงจะอยู่ตลอดไปเหรอ โอ้ย แสบแก้วหู ใครทำระบบยานเนี่ยถามจริง โอ้โห ตายละ เศษก้อนเนื้อมาเพียบเลยครับ ฆ่าก่อนเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องคุยกัน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ผมไม่คุยแน่นอนอ่ะ หน้าตาอย่างเงี้ย เข้าได้ไหม เปิดซิ ห้องเก็บของที่ล็อกเกอร์แทบจะล็อกทุกอันเลยครับ เก็บเครดิตซะหน่อย เอ่อ Audio Log
This is Temple. Screw the engine.
นี่คือ Temple
I can't restart it by myself, and with all the other shit going on, it's obvious this is sabotage.
ตอนนี้ เครื่องยนต์มัน ตายไปแล้ว ฉัน restart มันด้วยตัวเองไม่ได้
I'm heading for the bridge, and then I need to find Elizabeth. I gotta get her off this ship. It's not safe.
ตอนนี้ทุกอย่างมันโดนพังไปหมดเลย พวกนั้นมันพัง อ้าว คือ Necromorph พังเหรอ Necromorph มันรู้ดีนะครับ มันมาพังเครื่องจักรเครื่องมือ แต่มันมีพื้นฐาน ใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตประเภทมนุษย์ด้วยไง มันก็เลยแบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห คือยานแบบ อันแน่ เห็นนะ เสียงแบบชวนอีมาก โอ๊ย อืม นี่เกลียดจริงเลย พวกตัวเล็กพวกนี้เนี่ย มันหายไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้เรายังเห็นมันแวบๆ เรายังเห็นมันมาทางนี้อยู่เลยครับ แต่อยู่ดีๆมันก็หายไป หรือว่ามันขึ้นไปดักรอเราข้างบนก็ไม่รู้แฮะ เฮ้ย อันนี้มันลงข้างล่าง ทำไมสภาพเหมือนจะโดนกระทืบไงชอบกล แลดูไม่ปลอดภัยเลยครับ จุดเติม stasis มันเอามาให้เราตรงนี้จริงด้วย อ้าว อะไรอ่ะ เมื่อกี้นี้ โดนอะไรไม่รู้ นี่ประตู อ้าว เรามี power node แถมไว้อยู่แล้ว เรามี power node เอาไว้เปิดประตูอยู่แล้วครับ ไปเลยต้องเปิด งานนี้ ช่องฟาร์มขั้นเทพของเรา ช่องเต็มอีก อือหือ อยากจะร้องไห้ ไหนๆยาก็มีละ ไป สักหน่อย อะไรอ่ะ Ripper Blade แต่ช่องเราเต็มครับ กล่องอากาศไม่สำคัญเท่ายาแน่ๆ เดี๋ยวก่อน ไม่เอา ไม่เอายาไง อ๋อ ไม่ใช่ละ เต็มแล้วเหรอ เออ ยังเก็บได้อยู่ อ่ะ ก็ถือว่าคุ้มแหละ เข้ามาได้หลายอย่าง แต่ดูสภาพแบบเหมือนกำลังจะกระทืบเราเลย เฮ้ย อ้าว อยู่ดีๆก็มาโดนประตูหนีบตายเฉยเลยครับ Necromorph ตัวนี้ ช่างเป็น Necromorph ที่น่าเศร้าเหลือเกิน นั่นแน่ เปี้ยงเดียวรู้เรื่อง อ้าว ไม่โดนอีก บ้าเอ้ย เสียกระสุนฟรีๆ ไม่เป็นไร เราเอาปืนกลยิงมันได้ครับ ไอ้พวกนี้ ใส่เจียเสียใจด้วยนะครับกับผม พวกคุณ ไม่ได้ไปต่อ ไม่ให้ของด้วย อย่างเหนียว อย่างเหนียว จิตใจทารุณเหลือเกิน เอ้ย เราเจอ เอาละครับ ได้เวลาละ เออ เจอ black box แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ผ่าน ยี่สิบ นาทีไปแล้วด้วย เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้างั้นก็เอาละได้เวลาเหมาะสมแล้วนะครับ ที่เราเนี่ยจะสามารถ พัก ตัว Dead Space เฟสที่สี่กันเอาไว้ตรงนี้ได้นะครับ รอบนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงนะ อย่างที่บอกว่าร่างกายไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณต่อพี่น้องของเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเราด้วยนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคน ที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้เอาไปติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะครับ ยกเว้นวันไหนมีธุระสำคัญที่ทำให้ลงคลิปไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะมาแจ้งไว้ก่อนผ่านทางช่องทางต่างๆเนาะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวัน ให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน แล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe นะ ใครจะนอนแล้วราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่นอนก็ยาวๆไปใช้ชีวิตกันให้คุ้มไปเลย ส่วนตัวผมต้องขอไปพักผ่อนก่อนแล้วนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศเย็นอากาศหนาวเนี่ยเริ่มมาแล้วใครที่รู้ตัวว่าไม่สบายหรือว่าป่วยง่ายเนี่ยดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับ รักษาอุณหภูมิร่างกายตัวเองให้ดี ไม่งั้นเนี่ยอาจจะต้องนอนซมเสียเวลาไปเป็นครึ่งค่อนวันก็เป็นได้นะครับ ใครมียาทานทานยาดักไว้ก่อนเลยก็จะดีมาก ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ บ๊ายบายครับ